สวัสดีจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบิงกวงเสงออกง่ายได้ชัวร์แล้ววันนี้มีจะพาเบิงรถเก๋งที่บอกได้ว่าโคตรอึดโคตรถึกโคตรทนกันจ้าพี่น้องกับคันนี้เลยจ้าคันนี้ได้เป็นตัวโตโยต้าวีออสรุ่น 1.5 รุ่นตัว E และคันนี้ได้เป็นตัวรุ่น E Safety น้ำจ้าได้เป็นตัวปี 2012 เกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อย และคันนี้มาพร้อมก็ตัวดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็กคูนาแล้วก็ได้เป็นตัวเบรก ABS มาให้น้ำจ้าราคาคันนี้พี่น้องบอกเลยว่าบีมจัดราคาพิเศษมาให้จากราคาปกติ 199,000 บาทมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้จ้าเหลือเพียงแค่ 168,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง จัดไฟแนนซ์ได้เต็มพร้อมด้วยแค่เดือนละ 3,000 กว่าบาทต่อรอยื่นสัญญา ผู้ใดสนใจฝากโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้ะที่ @ks1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดนอกจากบีมฟรีแวตให้อีก 7%สนใจอยารอสายดีจ้ามาจากบีมจะพาเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวสีดำเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยๆจ้ะพี่น้อง ไฟหน้าคันนี้ก็สภาพสวยจะบ่มีรอยแตกรอยร้าวและบอกเลยว่าไฟหน้าคันนี้ใสกิ๊งเลยจ้ะพี่น้อง รถคันนี้เรารับประกันเลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ100%และเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และรถคันนี้เรารับประกันเลยจ้ะว่ารถบ่เคยติดตั้งแก๊สมาแน่นอนจ้ะ100%รับประกันโครงสร้างตัวรถว่าบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมวมาแน่นอนจ้ะ100%โครงสร้างตัวรถพี่น้องคานด้านหน้าหัวน็อตบ่มีแกะบ่มีไขฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมโรงงาน สติกเกอร์มอกสติกเกอร์คำเตือนก็ยังอยู่ครบ และออปชั่นด้านข้างตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงาน และมีระบบความปลอดภัยเป็นตัวดิสเบรกมาให้แล้วทั้งหมด4ล้อ ออปชั่นครบๆราคาถูกๆกันเลยจ้ะและซีลศอกด้านข้างฝั่งคนนั่งพี่น้อง หัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไข สติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบบ่มีรอยสาดสีพ่นสีรอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงานจ้ะหัวน็อตฝั่งนี้บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้ะพี่น้อง และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้เนาะจ้ะภายในคันนี้ได้เป็นตัวภายในสีทูโทน มีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้อีก2คู่หน้าและเครื่องเล่นคันนี้ลูกค้าเก่าเขาติดตั้งเป็นตัวจอทัชสกรีนมาให้ และตัวเกียร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องเป็นเกียร์ออโต้แบบ4สปีด ตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกสภาพสวยๆได้เป็นตัวเบาะเดิมโรงงานจ้ะพี่น้อง สีตัวรถคันนี้บีมบอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้ะ ออปชั่นด้านท้ายพี่น้อง ไฟท้ายคันนี้ได้เป็นตัวไฟท้าย 3 ขีด ได้เป็นตัวไมเนอร์เชนมาแล้วเรียบร้อย ที่เก็บของที่เก็บสัมภาระภายในกว้าง และรถคันนี้บ่เคยติดตั้งแก๊สบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนท้ายมาแน่นอนจ้า100%และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้อง คันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันจากกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ กระจกมองข้างปรับมุมมองแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้า และพวงมาลัยคันนี้พี่น้องบอกได้ว่าได้เป็นตัวพวงมาลัยเดิม มีแอร์แบ็กมาให้2คู่หน้าและตัวเบาะฝั่งคนขับเนาะจ้าเบาะผ้าสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาน้อยอีหลีจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยู่เนาะจ้าบีมจัดราคาพิเศษให้จากราคาปกติ 199,000 บาทมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ 168,000 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้อง และสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจ้าผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทัก LINE @Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @ks1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายดีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้มีแต่ขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า